ค่ะ ตอนนี้ชื่อของคุณทักษิณก็กลับมาอีกแล้วในการพูดคุยข่าว แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นการบังเอิญหรือเปล่าว่า กลับมาเกี่ยวพันกับประเทศเยอรมนีซึ่งกำลังมีเรื่องวุ่นๆอยู่กับประเทศไทยอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเท่าที่ดิฉันฟังมาเนี่ย ข่าวก็เริ่มกระจายไปทางโซเชียลมีเดียพวกตามเว็บไซต์ว่าเห็นว่าประเทศเยอรมันเนี่ย ได้ยกเลิกการห้ามคุณทักษิณเข้าประเทศเยอรมัน แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่แฟรงก์เฟิร์ตเอ่อ เอฟ เอ แซด เนี่ย เขาบอกว่าการยกเลิกเนี้ยได้เป็นที่รู้กันใน วันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ทีนี้ทางคุณกรชนกเนี่ยได้สอบถามทางฝ่ายไทยหรือว่าทางฝ่ายสถานทูตเยอรมันได้คุยอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้ คุยกับ คุณชวนนท์อินทรโกมารสุตซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้พูดเรื่องนี้มาตลอดก็
อืม ค่ะ
จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังบอกว่าทางกระทรวงการต่างประเทศก็กำลังพยายามตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ค่ะ ทีนี้วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับ คุณสเตฟานดูเพอร์นะคะ ซึ่งเป็นอุปทูตของเยอรมันประจำประเทศไทย
อืม
ซึ่งในขณะนี้ก็รักษาการแทนท่านเอกอัครราชทูตอยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า คือเริ่มแรกเนี่ยก็ถามก่อนว่าเราอยากจะตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าคุณทักษิณเนี่ยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเยอรมันได้แล้วจากที่เดิมเนี่ยเคยถูกห้ามเข้า
ค่ะ
ท่านอุปทูตก็บอกว่าจะทราบหรือไม่ทราบเนี่ยก็ต้องแล้วแต่กรณีไป เราจะทราบเมื่อคุณทักษิณยื่นเรื่องว่าจะเดินทางเข้าไปในเยอรมนี
อืม
ค่ะ ทีนี้ก็เลยถามต่อไปว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณอยู่ในรายชื่อ เรียกว่าถูกแบล็คลิสต์นะคะ จากทางเยอรมันไม่ใช่หรอ ทางท่านอุปทูตก็บอกว่าก็ใช่เราก็เลยถามว่า รายชื่อนี้ได้ยกเลิกไปหรือยังค่ะ ซึ่งทางท่านทูตก็บอกว่าไม่ได้ยืนยันเหมือนกันนะคะ ก็จะต้องสอบถามไปทางเบอร์ลินเหมือนกัน
อืม
ว่าว่ายังไง
คือท่านอุปทูตที่นี่ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ค่ะ ทีนี้ก็ถามเพื่อความชัดเจนว่า เอ๊ะ ตอนที่คุณทักษิณเนี่ยถูกขึ้นในลิสต์ที่ว่าเนี่ยนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย เกี่ยวกับการที่คุณทักษิณเนี่ยถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุก สอง ปีเกี่ยวกับคดีที่ดินรัชดาหรือเปล่า ท่านทูตก็บอกว่าท่านไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึง กรณี การห้ามเนี่ยเป็นรายบุคคล
อืม
ค่ะ ก็เลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพราะว่าท่านทูตเนี่ยจริงๆแล้วท่านท่านขออภัยค่ะ ท่านอุปทูตเนี่ยจริงๆแล้วท่านดูแลด้านเศรษฐกิจ ก็บอกว่าอาจจะไม่แม่นเรื่องของ
ไม่ได้อยู่ในด้านนี้โดยตรง
การกงสุลเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ บอกว่าขณะนี้เนี่ยทาง สถานทูตก็ได้ถามไปทางเบอร์ลินเหมือนกันว่าตกลงเป็นยังไง
ก็คือต้องรอแล้วทางทางคุณชวนนท์ล่ะคะ
ค่ะก็คือ หลังจากเมื่อวานนี้ก็คือคุณชวนนท์ก็บอกว่ายังรออยู่ส่วนวันนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาพูดว่าอยากให้ทางเยอรมันเนี่ยมีการชี้แจงในเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ก็ยังไม่มีใครยืนยัน
อืมเพราะจริงๆทางสถานทูตก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอยู่ในความสนใจของประชาชนทาง มันน่าจะมีอะไรที่ออกมา
คือ
ชัดเจนเพราะว่าทาทางมีเดียเยอรมันนี่ก็ค่อนข้าง
เมื่อครั้ง
active
ค่ะเมื่อครั้งที่ มีข่าวออกมาว่าคุณทักษิณเนี่ยถูกขึ้น list ห้ามเข้าประเทศเนี่ยนะคะครั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ทราบแน่นอนว่าคุณทักษิณเนี่ยถูกห้ามเข้าประเทศตั้งแต่เมื่อไหร่และด้วยเหตุผลอะไรซึ่งทางสถานทูตไม่ได้บอกแต่บอกแค่ว่า
อืม
ตอนที่มีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเข้าไปที่เยอรมันเนี่ยทางสถานทูตก็มาบอกว่าอ้อทางเยอรมันเนี่ยได้ห้ามเข้าแล้วนะแล้วก็ถ้าเจอเนี่ยก็จะจับนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเท่าเท่าที่ดิฉันอ่านจาก คนที่เขาเขียนมา จากข่าวทางด้านเยอรมันเองเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ย มีการห้ามเข้าตั้งแต่ปีสองพันหก แล้วก็จริงๆแล้วนี่ พอปีสองพันแปดเนี่ยมันมีข่าวว่าทางทางฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า sneak ก็คือคุณทักษิณเนี่ยเคยเข้าไปแล้ว
หลบหนีแอบเข้า
แล้วก็อาจจะมีบอกว่ามีการให้เอ่อ residential permit ด้วยแล้วมีที่พักอยู่ใกล้ๆกรุงบอนแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า ไอ้ residential permit อันนี้หรือว่าการให้เข้าเนี่ยก็โดนยกเลิกไปในปี สองพันเก้า เดือนพฤษภาคมแต่อันนี้เนี่ยคือหนังสือพิมพ์ที่เยอรมันบอกแล้วเขาก็ speculate นิดนึงว่าอาจจะเป็นการเข้าไปโดยใช้พาสปอร์ต อื่นที่ไม่ใช่พาสปอร์ตไทยอาจจะเป็นมอนเตเนโกรหรือว่านิคารากัวที่คุณทักษิณถืออยู่
อืมสรุปว่าตอนนี้ก็คือ ทั้งไทยเองแล้วก็ทางสถานทูตเยอรมันก็ยังไม่ได้ยืนยันว่า
ค่ะ
คุณทักษิณนี่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหรือยัง
ใช่แล้วทางเพราะทาง หนังสือพิมพ์ของเยอรมันเองเนี่ย ในการรายงานข่าวเนี่ยก็ใช้คำว่า แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลที่เบอร์ลิน
อืม
คือไม่ไม่มีการบอก เจาะจงไปว่าใครเป็นคนให้ข่าวนี่ก็คง ต้องติดตามกันไปแต่เรื่องนี้เนี่ยคาดว่าถ้ายังไม่มีความชัดเจนเนี่ย ก็เห็นใจคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกันนะคะเพราะว่า ข้างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นหัวหน้าของรัฐบาลใหม่ ที่ต้องรักษาผลประโยชน์ประเทศไทยกับอีกขาหนึ่งก็สวมหมวกของ ความเป็นน้องสาว ของพี่ชายคือคุณทักษิณเราก็คงต้องตามเรื่องนี้กันต่อไป